หวานแล้วครับ
อุ๊ย เรียบร้อย อุ๊ย
เรียบร้อย อยู่ครับ อยู่ครับ ช็อตเด็ดอีกแล้ว แจ็คหัวโตอะโดดเรียบร้อย อันนี้ติดแน่ เป็นไงครับวันนี้ แอลครับ หลุดอีกแล้ว โอ้สงสัยต้องเอา เรียบร้อยครับ เจ้าโควิด เรียบร้อยครับ เจ้าโควิดทำแต้มได้ หวานเจี๊ยบไปเรียบร้อยครับ แต้มที่ห้านะครับวันนี้
อืม อืม
เอาละครับ เดินมาแล้วครับ
จะหมานไม่หมาน หมานหรือเปล่าแต้มแรก
ดูครับ แต้มแรกจะหมานหรือเปล่า
นี่แจ็คหัวโตเลย
แจ็คหัวโตเลยฮะ
ออกมาแล้ว พี่ดู มานอนพุ่งไกล
อืม
ๆ ไปถ่ายอย่างนี้ติดเลย ติดเชื้อแล้ว
ติดเชื้อโควิดแล้วครับผม เตรียมนะครับ มองคอนแล้วครับ
ถึง สีสันเด็ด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 
ติดเชื้อแล้วครับ โดดแล้วครับ
รอหน่อย
เตรียมตัวครับเตรียมตัว โดดแล้วครับ นกป่าเยอะมากครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วครับ
อุ้ยเรียบร้อยอุ้ย
เรียบร้อย อยู่ครับ อยู่ครับ ช็อตเด็ดอีกแล้ว แจ็คหัวโตอะ เรียบร้อย แต้มแรกเจ้าโควิดครับเดี๋ยวให้น้องเสกเอาลงให้ครับผม หมานอีกแล้วครับผม นี่ครับเจ้าโควิดครับ ไม่พลาดบอกเลย แจ็คหัวโตครับโอ้โห ตัวนกตัวนี้คารมดีนะครับ เดี๋ยว จัดไปครับน้องเสก แต้มแรกเป็นไงครับ
ยอด
สุดยอดเจ้าโควิดครับผม เอาละครับ เจ้าโควิดครับผม หมานจัด นกร้องโคตรเยอะเลยนะครับ
เอ้า
มันเข้ายังไงวะเนี่ย
ปลดหนี้กรรมนู่น
หมานจัดครับเช้าเช้า แจ๋ว
บัวแต้มด้วย
บัวแต้มเลยนะ เย้วแจ๋วดิ แจ่มนะครับนกตัวนี้ สุดจัด ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ตัวนู้นเสียงดีนะครับ ตัวนี้น่าจะตัวเมียนะที่ออกจากพุ่มไป
ไอ้เมียบินกัน
ตัวนู้น มีขัดมีหนุนด้วยนะ
เจ๋ว
หลุดไปแล้วข้างหนึ่งครับผม
บัวขาวจะทำได้เปล่า
บัวขาวจะทำได้ไหมครับ โชกใหญ่เลยครับ
เดี๋ยว
เอาแล้วครับ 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 เอาแล้วครับ
ทำได้เปล่าอีกฝั่งนะ
เหยียบไปตบหลุดครับผม โชกใหญ่เลยครับ บัวขาว นกป่ากระโชกครับ
เอาละหันละหันละ
หันแล้วครับ
เอาละ
โดดแล้วครับ ปึ๊บ
เอาละละหางกระดกกระโดดละ
เอ้ยนั่นน่ะ
เอาเลย ไม่ได้ไฟกันยื่นหัวมาเขาตีหัวแตกอ่ะ
ยื่นหัวเขาตีไปลูกไป
<laughs> ไอ้นี่
รถมาอีกแล้วครับผม
ตายสารพัดมานะ
รถมาอีกแล้วครับ
ไม่สนเว้ย
โอ้ขนาดรถมามันยังโชกอ่ะ แน่นอนไหมล่ะ
ตบหลุดนะสู้ต่อ <laughs> แหมหาหลุดได้ไงวะคิดแล้วมันต้องหลุดคิดแล้วมันต้องหลุด
โควิดก็จะเข้าแล้วนะครับ
นั่นแหละ
เออน่ะขึ้นยันพเนียดเลยเป็นไง
ขึ้น <laughs>
ลงไป ลงคอนไปเลย
เอาละบ้าเจอบ้าแล้วตอนนี้เออไปขึ้นจอ
เฮ้ย มี มี มีคู่มาช่วยแล้ว
<laughs> ใจเย็น
โอ้โห โน่นเหยี่ยวตัวเบ้อเร่อเลยงามไส้ ถึงว่านกเงียบปิ๊บ
<laughs>
โดดอีกข้างนึง
เออ
แม่ดูโชคใหญ่เลยเป็นไง
เดี๋ยวก็มามันก็ไม่สนใจแล้ว
เหยี่ยวมามึงยังไม่สนใจอ่ะ
ใส่ใส่กันอย่างเดียวเลยพวกนี้
<laughs>
หมั่นไส้กันมาจากไหนวะ
เอาสิ เอาสิ
ไม่สนเว้ยเหยี่ยวไปไกลคนจะตีกันนะ
การมาเฮีย
<laughs>
เฮียดูดูเอ้า
แล้วมันลังเลไหนพวกไงควรได้หายไอ้เหี้ย
แม่งโคตรกวนอ่ะ
แล้วกูกำลังตีกัน ไปไกล เอาละเอาละไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วมันขึ้นอีกก็ลอกแล้ว
มันขึ้นอีกแล้ว ไอ้โคตรกวนอ่ะ
แน่แน่ มาหางบึ้งบึ้งบึ้งอยู่ได้ฮะ แหมวิ่งกลับไป แน่ แน่ แน่แน่ แน่ดูเขาเลยดูเขาเป็นแน่ ดูเขาเป็นเลยปึ๊กเรียบเอ้าหลุด
เรียบร้อยว้าหลุดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
จบเลยครับ จบแล้ว
มันสู้ต่อน่ะ
มันก็สู้ต่อ
ใจแม่งดีอ่ะ
ไปว่ะ
สู้ต่อ
จบเลย สองทีไม่ติดครับ จบแล้ว
แล้วครับ
นี่ขึ้นใหม่ เอาครับ เอาครับ
เอาละ
โชกแล้วครับโชกแล้วครับใจมันสุดยอดจริงๆไอ้นกตัวนี้
<laughs> แต่ครูไม่ได้ยินเสียงเลย
หว่างวะ
ได้ยินเสียงครูเลย ไปโดดไปเลย เรียนรู้ ผิดก็ผิด ผิดก็แม่งโยนทิ้งไป ไอ้เหี้ย มาโหแล้วนะผิดไปสองแล้วนะมาผิดอีกสองไม่ใช่นะ บ๊อบ มองแล้ว
เตรียมนะครับเตรียมนะครับ
มองแล้ว
มองแล้ว
บ๊อบ บ๊อบ กระโดดไปโดด เฮ้ยนี่สวย เอาละ เอาละ โดดแน่เลยโดดแน่
เอาแล้วครับเอาไงวะเอาไงวะโดดไม่ดีดีไม่โดดโดดยังไงเอาไง
ฟังไงดีวะ อึ๊บ
เฮ้ย
แหม
เอาแล้วครับ
เอาไกลก่อนไกลก่อนอึ๊บมองละ ปื๊ดปึ๊กเรียบร้อย
เรียบร้อยหลุดอีก
เอาหลุดอีก ปื๊ดมองละ ปื๊ดปึ๊กเรียบร้อย
เรียบร้อยหลุดอีกแล้วครับผม
เอาหลุดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หลุดอีกแล้วครับผม
ไม่ถูกเว้นหน้าอะไรวะ มีปัญหาแล้วเนี่ยดูแล้ว
ปัญหาครับมีปัญหา
ไอ้เหี้ยติดแล้วหลุดอย่างเดียวเลย
น้องเสกก็ยังคูอยู่นะครับ เอา ดูได้ทีสี่ตบจะพลาดไหม
ใจแม่งยอด
ใจแม่งเกินเกินสองร้อยอ่ะ น่ายังคูอยู่ไหม ดูเจ้าโควิดครับ เจ้าโควิดก็เข้านะครับ แต่ไม่ยอมโดด เจ้าบัวขาวชวนตีอยู่ครับ
ปึ๊ดแหม เอาละ เฮ้ยเฮ้ยแน่เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยปึ๊กเรียบร้อยมึง
โดดเรียบร้อยอันนี้ติดแน่อยู่อยู่แน่อย่างงี้โอ้
อยู่แน่
หัวใจแม่งสุดยอดเลย
ยกให้เขาเลย
ใจนี่สุดจัดเลยนกป่าตัวนี้
จริงๆนะมึงเนี่ยแม่งโคตรสุดยอด
โอ้โหสุดยอดจริงไอ้นกตัวนี้
โดดไปสี่ที
สี่ที
เนี่ยมีของดีนี่วะ
นี่มีของดีด้วยถึงว่า <laughs> โธ่ ไอ้นกตัวนี้มันร้าย เป็นไงครับน้องเสก
ยอด
<laughs>
เทสเนียด
แจ๋ว เรียบร้อยครับแต้มที่หนึ่ง จะโดนแพ็คคู่ป่ะครับ ในแต้มที่สองของโควิดนะครับ จะได้แพ็คคู่ป่ะครับ หนึ่งตัวแล้วครับเหลืออีกตัวครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับแต้มที่สองของเจ้าโควิดนะครับ เมื่อกี้ก็ลุ้นแพ็คคู่นะครับ ไม่โดด จัดไปครับผม หมานแล้วครับ โดดครับหนึ่งแต้ม แพ็คคู่ปะครับ
อ่าเงี้ยครับ
โควิดทำแพ็คคู่ครับ หรือแม่งขึ้นไปตี ดูครับลุ้นแพ็คคู่ครับ ว้าว
หันหน้าไปด้านนู้น
หลุดอีกแล้วครับผม โอ้โหวันนี้เนี่ยพะเนียดมันมันมันไม่รูดไงเสกเห็นป่ะ มันเป็นถุงอย่างนั้นอ่ะ เอาใหม่ เสกปวดประสาทเลยครับ ตัวตัวดีเลยตัวนั้น ตัวเบิ่มเลย
อาขวบสวย
ตัดแม่งออกเลยตรงนั้นน่ะ น่ะมัน มันตะปบไปแล้วมันแน่ๆมันเป็นถุงออกมาอย่างนั้นเห็นป่ะ
มีปัญหาแล้ววันเนี้ย
ขึ้นเลย ขึ้นที่เดิมนี่แหละ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนคอนไปอีกคอหนึ่ง แต่นกตัวนี้รู้นะ
ฮะ
นกตัวนี้มันรู้
มันสุดแล้วอ่ะ ของผมก็ติดแล้วนะครับ รอลุ้นแพ็คคู่อยู่นะ
ครับสิ เดี๋ยวปลดคอ
เอาละครับ โควิดแต้มที่สามครับผม ลุ้นแพ็คคู่ไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไร รถมาครับ ตัวนี้น่าเลี้ยงครับผม เสียงดี สวยด้วย
จับนะ
แจ๋ว ให้น้องเสกปลดให้ครับ โควิดวันนี้ แหม แต้มไหล แต้มไหล จัดไปครับผม ฝากติดตามโควิดด้วยครับ ทำได้ไหมครับ ลุ้นครับ ลุ้นไปด้วยกัน โดดไม่โดด โดดครับ เอาแล้ว เฮ้ย รู้งานจริงๆครับ
ขึ้นไปแล้วขึ้นต่ออีก
เออ ตกใจเด็กอยู่ข้างล่างเลยครับเนี่ย ยังไงครับ เมื่อยแล้วครับ นั่นแน่ ดูเป็นไง ทำเซียนเหมือนเรียนมา
เรียนมาเยอะ เอาไปอะ
มาแล้วครับ เรียบร้อยพะเนียดลั่นไปแล้วครับผม เป็นไงครับวันนี้
แง่ว
แห้วครับ หลุดอีกแล้ว โอ้โห สงสัยต้อง modify ใหม่แล้วครับ โอ้โห ดู ข่ายติด จบกัน หวานเจี๊ยบ ผมติดแล้วครับ เดี๋ยวได้ปลดนกก่อน เรียบร้อยครับ แต้มที่ห้านะครับวันนี้ เป็นไงครับน้องเสก จัด
ผู้ตัวเมียพี่ผู้เมีย
เรียบร้อยครับผมแต้มที่หกหวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับเจ้าโควิดทำแต้มหกได้แล้วนะครับวันนี้ หวานเจี๊ยบตามเคยครับผมหมานจัด ฝากติดตามผลงานเจ้าโควิดด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ บุกกับน้องเสกสองคนก็กับเจ้าโควิดนะครับ นี่ครับผลงานเจ้าโควิดครับ หกตัวครับแล้วก็น้องเสกได้ของดีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เสกเอาเสือมาเจิมนะครับ โอ้โห ตบผิดตบผิดเสียดายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วงนี้ไม่ได้ออกยิงปลานะครับเพราะน้ำไม่ค่อยดี มันไม่มีปลาให้ยิงนะครับก็เลาะหาต่อนกกันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ ชอบรักในการต่อนกนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง สายคลองพาเพลินของเรานะครับก็วันนี้ผมเกษตรก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ